안녕 안녕 นะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีกันเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะแล้วก็วันนี้นะครับผม GM สุดแสนจะขยันนะครับผมได้อัปเดตอีเวนต์ถึง 2 อีเวนต์กันไปเลยทีเดียวนะครับผมก็จะมีตัวละครที่กลับมาใหม่นะครับผมที่ใครเรียกให้กลับมาก็ไม่รู้ ความสามารถก็เก่าๆนะครับผมแล้วก็มีจี้ใหม่นะครับผมที่เขาเอามาเล่นกับตัวละครนี้ เพราะว่า มันเป็นจี้แนะนำของเขาอะนะ ยินดีต้อนรับนะครับผมการกลับมาของน้องพีฮยอนลังคนนี้นี่เองพีฮยอนลังที่ดีต้องมีความสามารถในการยิงธนูนะครับผมตอนเริ่ม turn เนาะ 90% นะครับผมยิงธนูไปตรงไหนก่อสร้าง landmark ตรงนั้น แล้วก็จะมีธนูอยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเราไปตกที่ธนูตรงนั้นนะครับผมก็จะยิงต่อไปได้อีกนะครับผมน้องก็จะทำการวิกได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าได้ยิงเรื่อยๆนะครับผมความสามารถที่2ของน้องนะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการวางป้าย stop นะครับผมเพื่อที่จะเอามาวางไว้ที่ธนูเนาะเวลาเราเดินผ่านก็จะตกที่ธนูแล้วก็ยิงได้ต่อไปนะครับผมวางป้าย stop ก็ต่อเมื่อเราก่อสร้าง landmark หรือว่าตก landmark ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผม meta นี้เป็น meta สายอัญเชิญแบบทะลุ หมวกเนาะก็จะมี 70% นะครับผมที่จะเอามาป้องกันการอัญเชิญนะครับผม แต่โดนขโมยเงินฉ่ำอยู่ดี เพราะว่าไม่มีความสามารถในการป้องกันการขโมย marble เนาะส่วนความสามารถของ จี้ Evo ของเขานะครับผมก็จะเป็นการตก landmark แล้วก็ป้ายสีนะครับผม 80% ป้ายสีเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับผมมีผล 2 ครั้ง แต่แปลกตัวเก่ามี ชาร์จ item จำกัด ตัวนี้ไม่มีเหรอ ไม่มีก็น่าจะอาการหนักหน่อยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด่านใหม่นะครับผมก็จะเป็นด่านที่สามารถอัปเกรด landmark ให้กลายเป็น เกาะลอยฟ้าสกายแลนด์ได้นะครับผมสกายแลนด์ป้ายสีไม่ได้ อันนี้ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะครับผมน้องพีฮยอนลัง แบบใหม่แบบสับนะครับผมนี่ไงจี้ใหม่เขาแนะนำมานะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่า มอเตอร์ไซค์กักขังนะครับผมความสามารถก็ความสามารถมอเตอร์ไซค์เนาะเมื่อเริ่มต้นทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 80% เลือกทอยเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลือกเดินไปในระยะที่ทอยได้นะครับผมมีโอกาส 95% จะป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับนะครับผมทั้งหมด 2 ครั้ง เพราะว่าเราไม่ได้ใส่หมวกแล้วไงความสามารถนี้ส่วนใหญ่มันมีในหมวก แต่ความสามารถคุมเต่าเราไปอยู่ในลูกเต่าแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เขาก็จะเอาใส่มาให้ ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้เพราะว่า meta นี้ meta ขโมย marble นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรา ใน turn ของเรามีโอกาส 45% นะครับผมที่จะกักขังศัตรูไว้ในคุกนะครับผมศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นเนาะ ทำไมรู้สึกมัน ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ อ๋อ ลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเป็น costume ของน้อง ซึ่งก็รูปลักษณ์เดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือ skill ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เมื่อเรานะครับผมทำการก่อสร้างแล้วมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะย้ายไป 5 ช่องหน้าหลังช่องใดก็ได้นะครับผมอ๋อจะได้วิกไวขึ้น บวก 15% เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็เมื่อเราจบ turn เนาะมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะทอยต่อๆ1ครั้งนะครับผมและการทอยนั้นก็ทอยแม่น 100% ด้วย ถ้าเกิดว่าใคร กะเกตไม่แม่นก็กรุณากดคู่คีย์ด้วยนะครับผม โดนด่าอีกแน่ๆ เว้นที่ผ่านมาก็โดนด่า เว้นนี้ก็ น่าจะโดนด่าอีกนะครับผมแต่ลุงก็ขอจะไม่ด่ากันละกันเพราะว่าคงโดนด่าเยอะแล้วนะ วิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้แบบง่ายๆหรือเปล่านะ จากการที่เรานั้นนะครับผมจะต้องสะสม ธนู S บวกเป้าธนู S บวกนะครับผมทั้งหมด ก็สมราคานะครับผม <laughs> แค่3อัน แค่3อันเองเหรอ โดยที่ธนูนะครับผมเราก็ต้องอัปเกรดเนาะน้องธนู S เป้าธนู S นะครับผมโดยเริ่มซื้อที่ร้านค้าลูกอมดาวตรงนี้นะครับผมเขาจะแจกฟรีเลเวล10มาให้เรา1อันนะครับผมกรุณาอย่าทำหายนะครับผมอัพ max ปุ๊บเราก็จะได้ การ์ดธนู S บวกมาแล้วก็ S เลเวล1มาเพื่อเริ่มต้นอัพใหม่นะครับผมของก็หาได้จากของดอง เนาะโอเคส่วน costume ก็แพ็ค พันเหมือนเดิม เพิ่มเติมมีน้องแบมมาด้วย และน้องคนนี้คืออะไรลุงก็นึกว่ามีอีเวนต์ของน้องคนนี้ด้วย <coughs> Pick up rate นะครับผมก็สะสมไปเลยนะจากการเปิดแพ็คนะครับผมสมมติราคาอยู่ที่แพ็คละ900นะครับผมมีสิทธิ์ที่จะได้น้องเซซิลอยู่ในนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้น้องเซซิลนะครับผมก็จะสะสม กังหันให้ครบ 25 อันแล้วเอามาแลกเซซิลหรือว่าแลกตัวละครอะไรก็ได้นะครับผมที่เราอยากได้ หรือถ้าเกิดว่าเรามีนะครับผมเป็นเจ้า อ๋อเราเป็นเจ้าของน้องคนนี้ก็คือน้องคนนี้แจกฟรีมาใช่ไหม เราก็จะได้มานะครับผมเปิดเลยไหมล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมมันเป็นการแลกที่ไม่เสียอะไรเลยไม่ใช่การแลกสิมันเป็นการ มีอยู่อะครอบครองเป็นการครอบครองเนาะ ลิลิตช่ำ ไม่ได้สังเกตไอ้กังหันเลยนะครับผมสังเกตแต่ลิลิต ไม่มี แค่ลองเปิด4แพ็คนะก็รู้เลยว่ายากแค่ไหนนะครับผมทุกคนก็อธิษฐานเอาเด้อถ้าเกิดว่าเราเปิดเจอไข่มุกนะครับผมก็มาแลกเป็น อัญมณี5เหลี่ยมนะครับผม ที่มีเยอะมากนะครับก็ไม่น่าเปิดได้หรอกเนาะใครจะไปดวงดีขนาดนั้นล่ะ costume เซซิลก็มีนะครับผมหรือว่า costume ของตัวอื่นที่มาในนี้ก็มีถามว่าอีเวนต์นี้คุ้มไหมมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีการ์ดอะไรเลยนะครับผมมันก็จะเปิดเผลอๆเปิดเจอได้ EVO ตัวอื่นๆเนี่ยที่เรายังไม่มีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเปิดได้เจอตัวที่มีแล้วก็ ไม่คุ้มนะครับผมตัวซ้ำเอามาทำไมเล่น2ตัวก็ไม่ใช่จะได้ จบไปนะครับผมสำหรับโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมลืมอะไรหรือเปล่าใช่แล้วครับผม ลืมกดรับ คาปิบาร่า ทั้งหมด ผมไม่รู้นี่ว่ามันจะหมดอ่ะมันไม่บอก โอ้คาปีเปียวบอมหายหมดแล้วของฟรีแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมใช้เพชรหาสิ่งที่ผมต้องการก็ได้เนาะ ไม่อวดกันแล้วกัน ส่วนน้องมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับผมมอเตอร์ไซค์กักขังเนาะสามารถหาได้จากนะครับผมอันนี้ก็ต้องซื้อจากร้านค้านู่นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเอามาอัพเป็น S นะครับผมแล้วเอามาอัพ S ให้เป็น S บวก E นะครับผมแล้วเอา S บวก ทำไมหาเยอะขนาดนั้น ฮะ เราเอา S บวกให้กลายเป็น S บวกที่อย่างนี้อีกเหรอที่เป็นถ้วยอีกเหรอ โห การเอา GA มาอัพ GS มันจะเปอร์เซ็นต์น้อยไม่ใช่เหรอ หาตั้ง7อัน รู้ว่าอีเวนต์นี้แปลก อีเวนต์นี้แปลกทำไมล่ะอ๋อไม่หรือว่าไม่ใช่ เนี่ย เขาให้เปิดเนี่ย Racing Coil อ่ะวาคาปะ <laughs> ให้เอา A บวกมาถ้าเกิดว่าเอา A บวกมาอัพ S น่ะก็คือยากนะ เหลือแค่70แล้วเอา A บวกไปอัพ S บวกอ่ะเหลือแค่80เองเด้อ อันตรายปะ อันตรายสุดๆอันตรายอันตรายอันตราย อีเวนต์ยากจัง อ๋อมาโซไซมาหมดเลยเหรอ2เวอร์ชัน จี้นี่ดีนะเนี่ย ทำไงดี หายาก หายากแบบ หายาก animal อ่ะ แล้วจี้นี้ก็เมืองแพงด้วย เอาไงพ่อหนุ่มผมยาวเอาไงดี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  ยากเนาะ ยากรอคนอื่นทำก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวลุงค่อยตามนะครับผมถ้าเกิดว่ามันปิดง่ายเนาะ แล้วจี้มันก็ไม่ใช่จี้อะไรที่ดีด้วยก็ข้ามไปก็ได้นะครับผมสำหรับอีเวนต์จี้ในครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมบ่นซะส่วนใหญ่เนาะไม่มีอะไรจากอีเวนต์นี้เลยนะครับผมก็ ว่างๆก็มาบ่นกันบ้างมาบ่นให้กันฟังถ้าเกิดว่าเรา คอมเมนต์อะไรไปแล้ว GM เขาไม่เห็นก็มาบ่นกับลุงก็ได้นะครับผมเพราะว่าลุงเห็นตลอดเนาะลุงอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม ไปแล้วครับจุ๊บๆครับ